สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านนะคะ เป็นจังไดกันแน่ค่ะสำหรับลาวพัฒนาออกไปแล้วสองทุ่มครึ่งที่ผ่านมา มาเบิ้ลอีกแล้วพี่น้องเอ้ยพ่อแม่พี่น้อง พี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเนาะมาเบิ้ลอีกแล้วงวดที่แล้วเขาเบิ้ลสามสามงวดนี้เข้าหนึ่งหนึ่งมีใครตามมีใครหมานเลขเบิ้ลกันบ่ค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะล่างหนึ่งหนึ่งบนแปดเจ็ดในคลิปนี้ก็จะมีของเซียนซุมเซียนจิระเซียนหนุ่มแล้วก็เลขล็อกกิกเนาะกับสีแนวทางเพิ่นให้มาปุ๊บแอดกันลงทันทีแอดกับของแอดลงไปพร้อมเลยอ่าแนวทางเลขในคืนค่ำคืนนี้เนาะเตรียมตัวแคปหน้าจอกับลาวพัฒนาต่องวดของวันพุธเนาะค่ะอ่ามีทั้งเข้าไปลายเซียนอยู่เนาะเดี๋ยวแอดจะเอามาให้ดูเข้าไปลายเซียนอยู่จะมีของแต้วน้อยเนาะค่ะที่เข้าไปหนึ่งหนึ่งเหมือนกัน ของดาดาพารวยเขาคักเขาแน่ค่ะเลขบลายห่างพร้อมเข้าที่เจ็ดแปดเน้นจับคู่ให้ที่แปดเจ็ดเขาตรงๆเนาะคะตรงๆและเต็มๆของดาดาพารวย อันนี้รอแนวทางอยู่เนาะแต่ปกติเพิ่นก็จะให้มาไว้อยู่ดอกแต่ว่าแอดรอบ่ไหวมื้อนี้แอดได้ของแนวทางพอ อันนี้เดี๋ยวแอดจะลงทันทีเลยเนาะเดี๋ยวเพิ่นให้มามื้ออื่นถ้าทันจังใดแอดลงให้แน่นอนค่ะของดาดาเนาะผู้ใดที่รอคอยเดี๋ยวเตรียมตัวไว้แล้วก็ของเลขมีที่มาเลขมีที่มากับเขาค่ะเลขเบิ้ลถ้าผู้ใดมีเลขเบิ้ลติดไว้นี่สุดรู้ค่ะไม่มีพลาดเนาะถ้าเด่นหนึ่งมาเนาะค่ะบ่าวไทยบ้านบ่าวไทยบ้านกับเขาแม่มารวยอ่าจับคู่เขาที่เจ็ดแปดค่ะไปเน้นที่หกแปดซะส่วนมากเนาะออกเจ็ดแปดแปดเจ็ดเนาะของแม่มารวยก็ยังถือว่าเดินดีแล้วก็เขาตัวจับคู่เนาะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเข้ามาเบิ่งแนวทางแนวทางต่องวดของเซียนเซียนในคลิปนี้เนาะก็จะมีของเซียนจิระเนาะค่ะหลังจากที่ห่างหายแล้วก็หลุดไปนานหลายงวดเนาะย้อนหลังให้จักหน่อยหลุดไปสามงวดเนาะค่ะสำหรับเลขเด่นเพิ่นหลุดวันที่ห้าหลุดวันที่วันที่เท่าไหร่ละวันที่เจ็ดบ่แอดบ่ได้เขียนวันที่ตัวนี้วันที่เจ็ดหลุดหลุดไปวันที่เจ็ดคืนนี้สองทุ่มบางยานี่เข้าไปทีหนึ่งหนึ่งแล้วค่ะให้เด่นหนึ่งอ่ากลับคืนมาแล้วสำหรับตัวเลขแนวทางของเซียนจิระในคืนนี้ตามต่อและไปใหม่กับวันพุธเนาะ มาต่องวดค่ะ ต่องวดค่ะสำหรับลาวพัฒนาสายวิ่งรูดเด่นบนล่างงวดนี้เซียนจิระให้วิ่งรูดเด่นที่สามค่ะ สองตัวให้ที่สามหก สามเก้า สามสอง สามศูนย์ เน้นที่สามเก้ากับสามศูนย์ค่ะ แนวทางเลขสองตัวกับตัวเน้นสองหางเนาะค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะ ที่สามเก้ากับสามศูนย์ เบิ้ลที่สามสามค่ะ สามตัวให้ที่สองสามสอง สองสามเก้า แล้วก็สองสามศูนย์ค่ะ สามตัวเน้นที่สองสามเก้ากับ สองสามศูนย์เนาะค่ะ แนวทางของเซียนจิระเตรียมตัว ไปกับเพิ่นถ้ามักถ้าชอบอ่าแนวทางของเซียนจิระกลับมาแล้วเนาะ ขอให้งวดที่สองเดินดี ครั้งที่สองให้เข้าปังๆเนาะ สำหรับวันที่สิบสอง ที่จะถึงนี้เนาะ มาต่อที่ของเซียนซุมค่ะ ของเซียนซุมก็เข้าที่ หนึ่งหนึ่งเนาะค่ะ เบิ้ลหนึ่งหนึ่งมีติดไว้บ่เสียหลายเข้าแท้ๆแน่นอนสำหรับเลขเบิ้ลมา งวดที่แล้วหลุดไปเจ็ดแปดแปดเจ็ดกอดคออยู่งวดที่แล้วเนาะของเซียนซุม อ่า เลขเด่นเพิ่นกะ เพิ่งหลุดไป หนึ่งงวดเนาะหลังจากที่ให้แนวทางมาในเดือนนี้ เพิ่งหลุดไปหนึ่งงวดเนาะค่ะงวดนี้เข้าไปเต็มๆค่ะสำหรับเลขเบิ้ลเนาะไม่ต้องกลับ แนวทางเด่นที่หนึ่งมาตามต่อวันพุธค่ะ แนวทางต่องวดค่ะสายวิ่งสายรูดเด่นบนล่างของเซียนซุ่มให้เด่นที่สามอ่าเด่นที่สี่ค่ะรองที่สาม สองตัวให้ที่สามสี่สามห้าสี่ห้าสี่หก เน้นที่สี่ห้ากับสี่หกค่ะแนวทาง อ่าสำหรับเลขสองตัวเนาะ อ่าเซียนซุ่มค่ะ สำหรับเลขเบิ้ลให้ที่สามสามกับสี่สี่ อ่าเลขสามตัวงวดนี้ไม่มีมาเนาะค่ะเลขสามตัวงวดนี้บ่มีมาให้ มีแต่สองตัวเนาะแล้วก็เลขเบิ้ลสามสามสี่สี่ เลขสองตัวก็เน้นที่สี่ห้ากับสี่หกค่ะเด่นที่สี่เนาะค่ะของเซียนซุม แคปหน้าจอ มาต่อของแอร์ค่ะของแอร์ ก็หลุดไปหลายงวดต้องขออภัย เอฟ ซี หลายๆสำหรับแนวทางเนาะ เพิ่งจะว่าเข้าเด่นเนาะคะงวดนี้เข้าเด่น งวดเป็นงวดนะคะช่วงนี้ อ่าหลังจากนี้ไปขอให้มันมานเฮงๆขอ เอฟ ซี ได้โชคได้ลาภนำสำหรับผู้ใดที่ติดตามของเลขแอดเนาะ แล้วก็บ่ว่าสิเป็นของเซียนไหนเนาะมักเซียนไหนชอบเซียนไหนตามต่อตามติด รักเดียวใจเดียว ขอให้ปังขอให้มานขอให้เฮงค่ะสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามทางช่องของเราอีกเนาะอยากให้ทุกคนได้อยากให้ทุกคนมานๆเนาะค่ะ สำหรับของแอดเนาะเขาแต่ตัวเด่นเนาะค่ะเด่นที่หนึ่งจับคู่ไปบ่ฮอดค่ะแอดบ่มีเลขติดเปิ้นให้เนาะงวดนี้ไม่มีปกติก็บ่ค่อยมีเนาะ ถ้า เอฟ ซี อยากจับเองก็ไม่ว่ากันเนาะค่ะ แต่ว่าแอดช่วงนี้บ่ได้จับเลขเบิ้ลให้ เลขเบิ้ลก็มาติดต่อกันสองงวดแล้วเนาะ สองงวดแล้ว ตามต่อค่ะแนวทาง อ่า แนวทางลาวพัฒนาสายวิ่งรูดเด่นบนล่างของแอดวันนี้ แอดให้เด่นที่สี่ค่ะ เด่นที่สี่ สองตัวแอดให้ที่สี่ห้า สี่แปด สี่เก้า สี่สอง เน้นที่สี่ห้ากับสี่เก้าค่ะ สำหรับตัวเน้นตัวจอเนาะ เลขสามตัวแอดให้ที่ห้าสี่เก้า ห้าสี่ห้า เน้นทั้งสองหางเนาะค่ะ สำหรับแนวทางเลขสามตัวของแอด ถ้าผู้ใดชอบผู้ใดมัก อยากตามต่อ ไปต่อบ่แอด ไปต่อนะคะ แอดมั่นใจให้ไปต่อเนาะ มาต่อที่ของเซียนหนุ่มค่ะ อ่า ของเซียนหนุ่มหลุดไปเนาะ เลขเด่นบ่เข้าค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นเข้าเนาะ เข้าเต็มๆสำหรับตัวเน้นเพิ่นเข้าที่ศูนย์สองออกสองศูนย์เนาะค่ะ เซียนหนุ่ม เด่นที่ศูนย์ สองทุ่มครึ่งที่ผ่านมาเลยหลุดไปเนาะ เด่นสองมา เด่นสองกับสามเพิ่นมาแรงเนาะ แนวทางไปไม่ถึง ไปไหมค่ะสำหรับแนวทางต่องวดของเซียนหนุ่มที่ให้มากับลาวพัฒนาสายวิ่งสายรูดเด่นบนล่างวันนี้ให้เด่นห้ากับหกค่ะ สองตัวให้ที่ห้าเจ็ด ห้าแปด หกเจ็ด หกแปด เน้นที่ห้าเจ็ดกับหกแปดค่ะ แนวทางเลขสองตัวกับตัวเน้นสองหางของเซียนหนุ่มเนาะ เบิ้ลที่ห้าห้ากับหกหก สามตัวให้ที่สี่ห้าแปด สี่หกเจ็ด สี่หกเจ็ดเนาะ แล้วก็สี่ห้าเจ็ด อ่า เน้นที่สี่ห้าแปดกับสี่ห้าเจ็ดค่ะ แนวทางเลขสามตัวกับตัวเน้นสองหางเนาะค่ะ แคปหน้าจอ อ่า สำหรับคลิปนี้ ผู้ใดที่ตามต่อตามติดอยู่แคปหน้าจอไว้เนาะ มักเซียนใดตามเซียนนั้นเนาะค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยกับลาวพัฒนาต่องวด ขอให้ เอฟ ซี ของแอด มันๆเฮงๆ สุขภาพร่างกายก็ให้แข็งแรงเนาะ แล้วก็กราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางจากเซียนๆทุกๆท่านเนาะค่ะที่ให้มาวางทางช่อง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะว่าจะเป็นของเซียนไหนที่ให้มาเนาะ ผู้ใดรอคอยของเซียนใดคอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะ เดี๋ยวตามให้เนาะค่ะ ตามจากมาดาม <laughs> เดี๋ยวตามจากมาดามตัว เพราะว่าได้ในในแนวทางมาต่อจากมาดามเนาะ แต่มีของแม่มารวยเนาะ แต้วน้อย มีของไทยบ้าน บ่าวไทยบ้าน มีของดาดาพารวยเนาะ ที่เขาแบบเน้นๆจ่อๆ แล้วก็เลขมีที่มากลับคืนมาสุดปังอีกครั้งหนึ่ง แนวทางของเซียนเซียนสำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีแล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ